สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะ มาทำคอนเทนต์นะคะ หัวข้อที่ว่า วาดรูป หุ่นแฟชั่นผู้ชายระบายสีน้ำนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวข้อนี้นะคะ หลังจากที่ครูปูได้ร่างภาพไปแล้วนะคะ ครูปูก็ จะมาระบายสีให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูปูร่างด้วยดินสอกด สี B ใช่ไหมคะ มันก็จะเข้มไปนะคะ ก็ซับออกนะคะ ซับออก ด้วยยางลบนะคะ ดินน้ำมันนะคะ เพื่อให้เส้นจางลงนะคะ ซับออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาระบายสี น้ำกันนะคะ วันนี้ครูจะมาแนะนำ สีมารูนนะคะ สีมารูน เดี๋ยวมาเขียนกันก่อนนะคะ สีมารูนเป็นยังไงนะคะ คำว่ามารูนนะคะ มารูน เป็นสีลักษณะ เป็นสีที่แดงคล้ายเลือดหมูนะคะ แต่ว่าจะผสมกันคือ ใช้สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะคะ บวกกับม่วงนะคะ ลองผสมกันดูนะคะ จะออกเป็นคล้าย สีแดงเลือดหมูนะคะ แต่ว่าจะเข้มออกน้ำตาลนะคะ เรียกว่าสีแดงนะคะ สีแดง มารูนนะคะ วันนี้เราจะมาระบายสี เสื้อกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคอเต่าและกางเกงนะคะ นายแบบของเราจะ แต่งตัวด้วยสีแดงมารูนนะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยว มาวาดหน้าตากันก่อนนะคะ ครู จะซับ ช่วงหน้าออกอีกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ หน้าตากันใหม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาลงนะคะ สีเนื้อก่อนนะคะ สีเนื้อ เราจะลง ครูปูขออภัยนะคะ เราจะมาลงแว่นตากันก่อนดีกว่านะคะ เพื่อให้ ดู ชัดเจนขึ้นมาก่อนนะคะ ครูจะวาดกรอบแว่นตาก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ใช้สีน้ำนะคะ ร่างไปเบาๆเลยนะคะ กรอบแว่นตานะคะ ใช้พู่กันปลายแหลมหน่อยนะคะ เพื่อให้ ได้กรอบแว่นที่คมชัดสวยงามนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะร่างภาพ แว่นตาด้วยสีดำนะคะ สีดำนะคะ พู่กันปลายแหลมๆหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ดวงตานะคะ เบาๆนะคะ ดวงตาข้างในนะคะ ใส่ดวงตา แล้วก็ชั้นตานะคะ ใส่ลูกตาดำเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะ เน้น ให้ เข้มขึ้นนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ ช่วงสันจมูกนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ กรอบแว่นตาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ผมกันเลยนะคะ ช่วงหน้าผากนะคะ ครูจะระบายด้วยสีดำไปก่อนนะคะ เพื่อจะได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ ผสมสีน้ำตาลหน่อยก็ได้นะคะ ผมเขานะคะ ออกน้ำตาลเข้มๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาระบายสีนะคะ ครูปูวาดรูปผู้หญิง เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าหุ่นหรือหน้าตาพอวาดผู้ชายทีนึงก็ <laughs> จะออกไปทางผู้หญิงหน่อยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ <laughs> เลยต้องพยายาม ทำให้ดูแบบเป็นแมนๆหน่อยนะคะ บึกบึนนะคะ หน้าออกจะหวานอีกนะคะ เดี๋ยวออกเป็นผู้ชายหน้าหวานนะคะ ก็มีนะคะ ผู้ชายหน้าหวานก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะวาดผมนะคะ ใส่ใบหูให้เขาหน่อยนะคะ ช่วงใบหูนะคะ แล้วก็ ใช้ สีเนื้อนะคะระบายนะคะ อันนี้นะคะพอเราโฟกัสไปที่ดวงตานะครูปูว่าเราจะระบายง่ายกว่ากับการที่เราระบายทั้งหน้าไปก่อนนะคะ เราก็วาดแว่นตาก่อนก็ได้นะคะ จะทำให้เราสามารถวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ คือถ้าเรารู้วิธีการวาดนะคะว่าเราจะเริ่มวาดอันไหนก่อนหลังเนี่ย มันก็สำคัญมากเลยนะคะ ทำให้เราวาดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นะคะเราก็ใส่หูให้เขานะคะ สีแดงมารูนนะคะ ผสมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สีแดงมารูน ก็คือสีแดงเข้มออกน้ำตาลนะคะ อันนี้เราก็จะใส่ช่วง ระบายสีนะคะ เป็นช่วง ใต้คางนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา เพิ่มอีกนะคะ แสงเงานะคะ อันนี้ก็ลงไปก่อนเลยก็ได้นะคะ ช่วงมือนะคะ ระบายช่วงมือที่เป็นสีเนื้อนะคะ เป็นลักษณะหุ่นแฟชั่นดีไซน์นะคะ ระบายด้วยสีน้ำนะคะ ผู้ชายนะคะ หุ่นแฟชั่นผู้ชายระบายด้วยสีน้ำนะคะ เดี๋ยวครูปูก็จะ ใช้ สีแดงนะคะ สีแดงอมน้ำตาลนะคะ ผสมน้ำตาลเข้าไปนะคะ ก็จะ ทำให้ออกสีน้ำตาลอมแดงนะคะ สีแดงมารูน แต่เขาบอกว่า เป็นสีอะไรนะ สีน้ำตาลผสมม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ออกสีน้ำตาลแดงนี้นะคะ เป็นน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็วาด ระบายสีเสื้อตัวในไปก่อนนะคะ ด้วยสีน้ำนะคะ แล้วก็ใช้พู่กันปลายแหลมหน่อยนะคะ วาดโอบคอนะคะ เสื้อคอตั้งนะคะ คอเต่านะคะ ก็ เป็นแบบสไตล์แฟชั่นนะคะ เน้นให้เข้มขึ้นนะคะ แสงเงาช่วงนี้นะคะ แล้วเราก็ระบาย กางเกงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราระบายกางเกง เดี๋ยวครูปูผสมสีนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ เสียงแหบหน่อยนะคะวันนี้ ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ครูปูมีประสบการณ์มาเล่านะคะ ตอนเป็นอาจารย์สอนดีไซน์นะคะ ครูปูก็วาดไปเล่าไปได้นะคะ ก็ คือตอนที่เรา เป็นนักเรียนนะคะ เล่าตอนประสบการณ์การเป็นนักเรียนดีไซน์ก่อนนะคะ เวลาขึ้นงานนะคะ เวลาอาจารย์ขึ้นงานให้นะคะ เราก็อยากจะขึ้นงานกับอาจารย์ที่วาดได้สวยๆนะคะ เข้าใจไหมคะ อันนี้ก็ต้อง มันเป็น คือเราอยากวาดออกมาได้สวยใช่ไหมคะ เราก็อยากขึ้นงานกับอาจารย์ที่ วาดรูปได้สวยนะคะ แม้จะรอคิว นานมากนะคะ แต่ว่าครูปูก็รอได้นะคะ เพราะครูปูอยากวาดออกมาให้สวยงามนะคะ ก็เลยทำให้ ตอนเราเป็นนักเรียนนะคะ เห็นกันไหมคะ พอตอนเราเป็นนักเรียนแฟชั่นดีไซน์เรา เพราะว่าอาจารย์ต้องขึ้นงานให้นะคะ วาดรูป ขึ้นงานก็คือวาดตัวอย่างให้เราดูแล้วก็ให้เราวาดตามนะคะ ดังนั้นนะคะครูก็ เลือก <laughs> อาจารย์ที่วาดรูปสวยๆนะคะ นี่ก็เป็นนิสัยที่ดีหรือไม่ดีไม่ทราบนะคะ แต่ว่าอยากวาดรูปสวยนะคะ ก็ทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็เลยรอคิวนานหน่อยนะคะ ตอนที่เรา เป็นนักเรียนเราก็มีประสบการณ์นี้นะคะ เพราะเราเข้าใจนะคะ แล้วพอเรามาได้เป็นอาจารย์สอนแฟชั่นดีไซน์นะคะ พอเราได้ฝึกฝนมากขึ้นนะคะ เราก็ วาดได้ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ อันนี้ครูก็ วาดให้ดูนะคะ รองเท้า ขากางเกงนะคะ คือพอเราเป็นอาจารย์นะคะ นักเรียนนะคะ ถ้าเราขึ้นงานสวยนะคะ นักเรียนก็อยากจะ เรียนกับเรานะคะ แต่ครูจะมาเล่า เรื่อง เล่ายังไม่ทันจบเลยนะ ไปโน่นอีกแล้ว <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ พูดไม่ค่อยจะลำดับความได้ เท่าไหร่นะคะ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือครูปูก็ สอนแฟชั่นดีไซน์ใช่ไหมคะ ที่เป็นอาจารย์ แล้วก็พอดีเพื่อนนะคะ เพื่อนอาจารย์ด้วยกันนี่แหละค่ะ เขาป่วย เขาก็ลาป่วยไงคะ แล้วครูปูต้องไปสอนแทนนะคะ อันนี้พูดถึงภาพลักษณ์นะคะ จากประสบการณ์นะคะ ที่ครูปูได้ผ่านมานะคะ ภาพลักษณ์ของ คนเรานี่สำคัญนะคะ เขามองเห็นเขาอาจจะไม่เชื่อถือเราก็ได้นะคะ โดยครูปูนะคะจะเป็นลักษณะบุคลิกภายนอกจะแบบเงียบๆแล้วก็ดูเรียบร้อยใช่ไหมคะอันนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ตัวเองไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนเรียบร้อยนะคะ <laughs> เพราะว่าคือเหมือนกับว่า เปรียบเทียบเหมือนเรียบร้อยเหมือนผ้ายับยับพับไว้มากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็ ครูปูก็เข้าไปสอนแทนเพื่อนนะคะ แล้วนักเรียนก็จะถามหาอาจารย์นะคะ เพื่อนนะคะที่ลาป่วย บอกว่าวันนี้ครูปูจะมาสอนแทนนะคะ นักเรียนก็ทำหน้าแบบว่า เหมือนกับไม่มั่นใจเลยว่าเฮ้ยเธอจะสอนฉันได้เหรอ บุคลิกเธอเรียบร้อยดูแบบ คือไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ บุคลิกภายนอกอะดูแบบว่าโอ๊ย ถ้าจะวาดรูปไม่ได้แน่เลยอะไรแบบนี้นะ คือถ้าจะสอนไม่ได้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครูปูก็เลย คือความรู้สึกมันบอกว่าสายตา จับจ้องมาที่ครูปูคนเดียวเนี่ย นักเรียนทั้งหมดนะคะ เป็นรอบวันอาทิตย์นะคะ นี่มาเล่าประสบการณ์เมื่อหลายปีตอนที่เป็นอาจารย์นะคะ ก็คือตอนนั้นเรารู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าเหมือนนักเรียนไม่ค่อยจะแบบว่ายอมรับในตัวเรา ยังไม่ได้เห็นว่าเรา สอนยังไงอะไรยังไงเลยนะคะ แต่เหมือนเขายังไม่เห็น ผลงานของเราอะไรแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอครูปู สอนพวกเขานะคะ แล้วก็ขึ้นงานให้เขานะคะ เขารู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบเรามากเลยนะคะ ครูปูก็เลยรู้สึกว่า โอ้ รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ว่าโอ้โหมันกดดันเหมือนกันนะคะ เวลาเราไปสอนอะ ภาพลักษณ์ที่เราดูแบบอุ๊ยเรียบร้อยเกิน เธอจะสอนฉันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันมีหลายหลายประสบการณ์นะคะ ที่คนมองเราภาพลักษณ์สำคัญจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวแต่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็บุคลิกภายนอกนะคะ ดูเหมือนเฮ้ยเราไม่มั่นใจในตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำให้คนอื่นไม่มั่นใจในตัวเราได้เหมือนกันนะคะ นี่จากประสบการณ์นะคะ แต่พอครูปูได้สอนนะคะ แล้วก็วาดให้เขาดูนะคะ ความคิดเขาก็เปลี่ยนไปทันทีนะคะ เพราะว่าครูปูสามารถวาดออกมาได้ดีนะคะ อันนี้ออกจะมาแบบแนวยกหางตัวเองหน่อย <laughs> นะคะ ก็เลย รู้สึกว่าโอ้โหมันผ่านไปเลยนะคะ ประสบการณ์นั้นที่ทำให้ครูปูแบบ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ที่เข้ามาฟังในคลิปนะคะว่า บุคลิกภายนอกของคนเรานี้นะคะ ทำให้ผู้อื่น เชื่อมั่นได้ก็เกิดจากความเชื่อมั่นในตัวเราเองก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูเหมือนไม่เชื่อมั่น คนอื่นก็จะไม่เชื่อมั่นในตัวเรานะคะ จนกว่าเราจะได้ลงมือทำนะคะ ให้เขาดูนะคะว่าเราสามารถทำได้ดีนะคะ เขาถึงจะศรัทธาและก็เชื่อถือในตัวเรานะคะ เหมือนครูปูมาทำ YouTube นี่นะคะ ครูปูอาจจะแบบ เพิ่งมาฟื้นนะคะ ฟื้นมือในการวาดรูปดีไซน์นะคะ ไม่ค่อยวาดนานแล้วนะคะ จะไปเน้นภาพคนเหมือนมากกว่านะคะ ก็อาจจะแลดูนะคะ แลดู <laughs> แบบเพี้ยนเพี้ยนไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ พยายามมา แบ่งปันนะคะ ความรู้นะคะ ที่มีนะคะให้กับทุกคนนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ครูปูคิดว่าสิ่งที่ความรู้ที่ครูปูมีนะคะ ความสามารถความรู้นะคะ ก็จะมาแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนที่สนใจนะคะ ก็มาฝึกวาดกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเสื้อของเขานะคะ เรามาดูกันนะคะ เสื้อของเขาออกสีน้ำตาลนะคะ ครูจะระบายสีน้ำตาลเข้มไปเลยนะคะ สีน้ำตาลออกเข้มๆนะคะ ผสม สีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวอันนี้เป็น ตัวนอกนะคะ เสื้อตัวนอกนะคะ ก็ เป็นยังไงบ้างคะ ครูปูก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าภาพลักษณ์ภายนอกของคนเรานะคะสำคัญเหมือนกันนะคะ ทำให้คนอื่นเชื่อถือเรา เนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ เราจะต้อง เชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ศรัทธาในตัวเองด้วยนะคะ จะทำให้เราสามารถทำอะไรได้สำเร็จนะคะ ครูปูเชื่ออย่างนั้นนะคะ เมื่อก่อนนะคะแบบไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะครูปูก็เลย มาการที่มาทำ YouTube นี่ก็ไม่ได้ว่าเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แต่ พอเราสามารถ ลงมือทำนะคะ มันก็สามารถทำให้เรา ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆนะคะ เราก็กล้าที่จะทำมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ ครูก็มาวาดให้ดูกันนะคะ ระบายสีน้ำนะคะ พอจะเป็น แรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน อยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันไหมคะ นี่นะคะก็จะเป็น ลักษณะของ เสื้อนะคะ เสื้อสูทนะคะ ครูปูผสมสีน้ำตาลลงไปอีกหน่อยนะคะ ให้มัน ดูเข้มขึ้นนะคะ ก็ระบายไปตามที่เรา ร่างภาพไว้นะคะ นี่นะคะ สรุปจบว่าไงคะที่ครูปูเล่าไปนะคะ ก็คือ ความไม่มั่นใจนะคะ ในตัวเราเองก็ทำให้คนอื่นไม่เชื่อมั่นในตัวเราเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ ฝึกความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เหมือนครูปูเนี่ยค่ะ ก็วาดสดๆแบบเรียลลิตี้นะคะ ถ้าผิดพลาดผิดเพี้ยนอะไรก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ <laughs> ครูก็ตั้งใจวาดอย่างมีสมาธิที่สุดนะคะ เพื่อให้ออกมา สวยงามที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนวาดตามครูปูนะคะ ก็จะได้ออกมาสวยงามนะคะ เพราะว่า เราตั้งใจวาดรูปเราก็อยากให้ออกมาดูดีใช่ไหมคะ ทุกคนอยากวาดรูปสวยใช่ไหมคะ ก็ต้องฝึกวาดด้วยนะคะ อันนี้นะคะครูก็จะลงแสงเงานะคะ ช่วงปกนะคะ ใส่สันจมูกลงมาหน่อยนะคะ เน้นช่วงนี้นะคะ จะได้ ทำให้ ปกนะคะ ขึ้นมานะคะ จากตัวเสื้อนะคะ ก็ ฝึกระบายสีกันนะคะ สีไม้ก็ขออภัยค่ะ สีน้ำก็ระบายง่ายหน่อยนะคะ มันไม่ต้องใช้แรงกดนะคะ ระบายตามพู่กันนะคะ เป็นไงบ้างคะ ครูปุ๊กก็วาดให้ดูนะคะ พอจะ เป็นแรงบันดาลใจในการวาดกันหรือเปล่าคะ เราก็จะมาเน้นเส้นนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ แสง รอยยับนะคะ รอยยับของกางเกงนะคะ เราก็จะมาเน้นนะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ ใส่แสงเงานะคะ ตรง ขอบ เสื้อนะคะ เพื่อให้เกิด มีมิติขึ้นมาด้านข้างนะคะ ก็ ลงด้วย สี น้ำตาลเข้มนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้เป็นแสงเงา นะคะ เพื่อเน้นให้เข้มขึ้นนะคะ ช่วงเป้ากางเกงนะคะ ช่วงซิปนะคะ ก็ อันนี้นะคะก็ลง เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะ ครูก็มาลงสีให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวครูจะลง ช่วงปากหน่อยนะคะ พู่กันปลายบาน เดี๋ยว ต้องหาพู่กันที่ปลายเรียวแหลมหน่อยค่ะ อันนี้เราก็สามารถใช้สี แดง ที่เราผสมไว้นะคะ ลงช่วงปากก็ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็ใส่สีน้ำตาล ลงไปใน ลูกตานะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ แล้วก็เน้น ช่วง แว่นนะคะ ช่วงนี้จะเน้นให้เข้มขึ้นนะคะ ช่วง กรอบ แล้วเราก็ใส่ผม เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอจะวาดกันได้ไหมคะ เราใส่แสงเงานะคะ ช่วง ชายสูทนะคะ ตรงกางเกงนะคะ จะมีแสงเงา ตกกระทบลงมานะคะ จาก ตัวเสื้อนะคะ แล้วก็ตัดเส้นตรงนี้หน่อยนะคะ เพื่อให้ปกนะคะ ออกจาก ตัวเสื้อนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ นี่นะคะ เป็น ตัวเสื้อ แล้วก็ มือนะคะ ใช้สีเนื้อนะคะ ระบายให้ทั่ว ใบหน้าเลยนะคะ เน้นเส้นผมขึ้นมาอีกหน่อย ดูเป็น เป็นยังไงบ้างคะ ครูก็มาระบายสีน้ำแบบง่ายๆให้ดูกันนะคะ ถ้าเราจะมาลงเส้นนะคะ คือสียังไม่ค่อยแห้งดีนะคะ เราสามารถ ลงเส้นไปแบบ ถ้าเป็นเสื้อลายสก๊อตนะคะ เราก็ลงไปเลยนะคะ แต่อันนี้ครูปล่อยว่างไว้ดีกว่านะคะ ให้ทุกคนลอง ฝึก สีพื้นนี้ก่อนนะคะ ลองฝึกแบบ เราจะใช้สีดำนะคะ ทำเป็นรอยยับนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ พอจะทำกันได้ไหมคะ วันนี้ครูก็มาระบายสีให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจนะคะ ให้ใครหลายๆคนอยากลุกขึ้นมาวาดรูปกันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็วันนี้ครูบุญระบายสีให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ